กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
โอ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับผมจอแจจาก ExtreamGoPro
วันนี้นะคะศึกแดงเดือดที่ใกล้จะกำลังจะถึงลิเวอร์พูลปะทะแมนยู เดี๋ยววันนี้จะมี challenge ให้พี่จอแจ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้คุณยีนเตะจุดโทษ
อ่าฮะ อ่า
ห้าคนละห้าลูก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชนะ เดี๋ยวจะมีบัตรกินข้าว มื้อพิเศษกับน้องมิ้น
โอ้โหกำลังอินเทรนเลยก่อนก่อนกินข้าวมี
เฮ้ยกินข้าวกับน้องมิ้นโอ้ย
เออ
เดี๋ยวเจนนี่ให้พี่แจกับหมอยีนเลือกก่อนว่าแต่ละคนจะอยู่ทีมไหน ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลให้สิทธิ์พี่พี่จอแจ ซี อี โอ เราก่อนนะคะ
เอ้ย
เลือกทีมไหนคะ
เลือกแมนยูอยากเป็นโรนัลโดเอ้ย
เอ้
ขอดูสเต็ปโรนัลโดหน่อยครับ
ย
ไอ้ โอ้
อืม
คุณยีนก็ต้องเป็นลิเวอร์พูล
เป็นหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้อยากเป็นเจอราร์ด
เออ
เอ้ ย
เจอหลาดมา
เออเออ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเป็นลม
โอเคแล้วเราไปลุ้นกันว่าสองคนเนี้ยใครจะได้น้องบินไปกินข้าวด้วย
เอ้ย ไอ้มันเอาจริงว่ะเฮียมันเอาจริงว่ะเฮียกูถอยเลยเจอหลาดเหรอเดี๋ยวมึงเจอกู
อืมโอ้โห
ไม่ยอมเลยจริงๆเออเล่นโยคะกันเหรอครับ
เอื้อ โอ้ พี่ว่าเหรอ
ดีครับอันนี้ดี ดีรู้สึกดีกล้ามเนื้อยืดเลยไหม
เย้ เข้าแล้วโอ้โหรองเท้าเปิดเลยโอ้ my god
เดี๋ยวนะ เพิ่งยิงเข้าไปลูกเดียวโหฆ่าตัวตายแล้ว เอ้ย มีช่วยอ่ะมีช่วยอ่ะ
รอดด่างนะขากว้างอ่ะ
โอ้ย เลยเป๋เลย
โอ้ย
นึกว่าพี่ดีมจะรับ
เออสวยดี
อันนี้อันนี้เป้าหมายเราไม่ได้ให้เอาเข้าโกลนะคะ เป้าหมายเราคือเตะให้โดน GoPro สิบตรงนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะนักแข่งเราก็พร้อมกันแล้วนะคะสองท่านเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดโทษลูกที่หนึ่งกันเลยกับพี่เจอเจ
ไม่โดน มันจะโดนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันไม่โดนไงมุมเดิมมันยังไม่โดนสักทีเลยเอา
อันเล็กๆอยู่
เอ้
เกือบแล้วใกล้แล้วพี่
เออจ้า แรงดีเลยกูแบบนี้ ไอ้ ไอ้
ไม่นับเหรอ โดนจากด้านหลัง
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ พี่จอแจเข้าไปแล้วนะคะหนึ่งลูก ต่อไปหมอยิน
หมดก่อนได้นะ
เอากลางๆได้ไหม
อ๋อ ไปนะไปไหม
กินข้าวเหรอ
ใช่
ทำอย่างอื่นได้ไหม
เฮ้ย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  ลูกเขาให้เล็งลูกในสองเสานี่มึงรู้ใช่ไหมเนี่ยเขาให้ต้องแจ้งบนกล้องนี้เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เรียนผิดไปแล้ว
เออดูไปเลยนี่เข้าเข้ากลางเลยลองดู เอ้ย
เดี๋ยวตั้งให้ เดี๋ยวตั้งให้
เอ้
เอ้ย
ยเอ้ย
ให้เข้านะคะวายิน
เอ้ย
เอ้ย
โอ้
เออ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะสู้ๆ
ยินถ้าเบี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงก็เอาลูก
เออ
ลูกมาหน่อยนึงเออมึงจะได้ถูกต้องเออเออ
เออ เออนั่นแหละ
เราแม่งไม่ปรับเท้าเราปรับ
หักไปเลย
เออต้องอย่างนี้
ถ่ายถ่ายดูถ่ายดูนี่
พังจริง
ไอ้นี่
พังครับ
อ่าโอเค
โอ้ความแรงบังเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
อันนี้อันนี้ถือว่าชนะไหม
เอาแบบขาดเลย
ชนะ
ชนะแบบ
ขาดออกจากกันเลย
ขาดเลยครับผม
คุณได้รางวัลในการ จ่ายค่ากล้องอันใหม่ของกูด้วย
จ่ายจ่ายด้วยครับผม
เอาไปเลยรางวัลพิเศษ น้องมิ้นเดี๋ยวเราทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะติดสายคาดหัว
อ่า
กับบอล
อ่าโอเคเป็นวิธีการประยุกต์นะครับสายคาดหัวนี่แบบนี้
ทำไมดูมันเจ็บ
เปียว ดีจริง ดีจริงนิ้วแบบนี้อ่าโอเคติดแบบนี้ใส่เข้าไปปั๊บอ่าโอเคที่แบบอ่ามิ้นโยนอ่าโยนไหม เออ
เฮ้ยได้นะ
ไป ไป
ผลการแข่งขันคือเป็นเอกฉันท์มาก โดยหมอยีนะคะ ไม้เซลฟี่ก็คือหักไปเลยก็เลยต้องหมอยีนะคะ ที่ได้ไปทานข้าวกับน้องมิ้นวัน
แต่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 
ค่ะมีแต่
มาแล้วมาแล้วเราเอกหมอยีนต้องจ่ายค่าไม้เซลฟี่เท่าไหร่นะหมื่นหมื่น
พันสอง
ฮะฮะฮะ
ไม้เซลฟี่หักแต่กูขายยกเซ็ตเลยเซ็ตเซ็ตกล้องเท่าไหร่นะ
กล้องด้วยแล้วก็ไม้ด้วยใช่ไหม
เออกล้องไม่เสียเนี่ยแต่ว่ากูเก็บตังค์ด้วยหมื่นหกพันห้าร้อย
ถ้างั้นพี่เอารางวัลไปเลยแล้วกัน
ไปมันโยก
เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้
เนี่ยมาหมดแล้ว
เอา
ไอ้นี่ จัดเลยเอสซิงโกโปร
จัดเลย Extreme GoPro เฮ้ยอย่าลืม subscribe ด้วยนะ
กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ Channel ExtremeGoPro
อย่าลืมนะคะ กดใจให้ด้วยนะ
กดใจ
กดใจด้วย
กดใจมาจากไหน
ผมกดติดตามไปสองรอบเลยครับ คอมเมนต์ ExtremeGoPro
Okay.